สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์ สำหรับคนที่เกิดปีขาล ประจำเดือนกรกฎาคม 2566 หรือปี 2023 การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่ใบใหญ่เข้ามาสถิตอยู่ตำแหน่งใบแรกนะ ก็เป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีนะ คนที่เกิดปีขาลนี่ก็เป็นคนที่รักความยุติธรรมนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างละเอียดรอบคอบนะกับเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ อิทธิพลของไพ่ความสดใสยังเข้ามาด้วย น่าที่จะมีข่าวดีบางอย่างนะเกิดขึ้นสำหรับคนที่เกิดปีขาลไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎหมายเรื่องคดีความนะคะ หรือว่าในเรื่องของการแก้ไขปัญหาต่างๆ หรือว่าการเดินเรื่องเอกสารอะไรนะคะ ก็น่าที่จะยังส่งผลในด้านดีนะคะ แล้วก็บ่งบอกในเรื่องของคนที่แบบ มีความมุ่งมั่นนะกับเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ เดือนนี้นะคะก็ยังมีอิทธิพลของไพ่นะคะ ความสุขนะไพ่ความรักเข้ามาบ้างนะ แต่คนที่เกิดปีขาลนี่เจออิทธิพลของไพ่มรณะเข้ามานะ ซึ่งนะในเรื่องของนะคะการใช้ชีวิตในช่วงเดือนนี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่นะคะค่อนข้างมีระเบียบ มีกฎเกณฑ์ หรือมีข่าวดีมีโอกาสเข้ามานะคะ แต่ตำแหน่งของไพ่มรณะเนี่ยยังเป็นตำแหน่งที่เตือนว่าเดือนนี้นะยังต้องระวังนะ เพราะยังมีปัญหาให้เราต้องแก้ไขนะคะ หรือยังต้องรอบคอบให้มากที่สุดด้วยนะคะและตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย ตำแหน่งนี้นะถือว่านะเป็นตำแหน่งที่อาจจะเข้ามา เกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องของการเงินนะ อาจจะมีเรื่องของความเข้าใจผิดกัน หรือว่ามีปัญหาในเรื่องของการเงินเรื่องผลประโยชน์ในตำแหน่งนี้ หรืออาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายในตำแหน่งนี้ก็ได้ ฉะนั้นอาจจะต้องระมัดระวังปัญหาเรื่องของการเงินนะต่างๆนะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นนะคะ ก็คือมันเห็นการช่วยเหลือกันในตำแหน่งนี้นะ แต่ก็จะเป็นเรื่องของตำแหน่งที่อาจจะทำให้คนที่เกิดปีขาลเกิดความทุกข์กับเรื่องของการเงินนะคะ และตำแหน่งนะของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีเรื่องของการแบบ ตรวจสอบนะในเรื่องของผลงานต่างๆบ้าง แต่ถือว่าก็ยังเป็นตำแหน่งที่เข้ามานะคะ ช่วยเหลือแหละหรือเข้ามาสนับสนุนเรื่องของผลงานของคนที่เกิดปีขาลอยู่นะคะ ถ้าจะเตือนก็คือให้รอบคอบเรื่องเอกสารสัญญานะหรือว่าเรื่องของรายละเอียดต่างๆให้มากๆหน่อย ในตำแหน่งของบ้านอยู่อาศัยสำนักงานร้านค้าจะเป็นเดือนที่มีการแบบ ต่อสัญญาร้านก็ได้ หรือว่าอาจจะมีค่าเช่าบ้าน นะคะ หรืออาจจะมีการต่อเติมซ่อมแซมบางส่วนเกิดขึ้นน่ะมันอาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นบ้างนะในตำแหน่งของตัวบ้านตัวร้านน่ะนะคะ ก็มองว่ายังเป็นตำแหน่งที่ไม่ได้แย่อะไรนะ แต่ถ้าหากว่านะมีสถานการณ์อย่างที่พูดไปก็คือเราต่อสัญญาร้าน มีค่าเช่าบ้าน ต่อเติมซ่อมแซมนะคะ แล้วเกิดค่าใช้จ่ายนี่มองว่าไม่เสียหาย แต่ถ้าไม่ได้ทำอะไรเลยนะอาจจะต้องไปตรวจสอบตำแหน่งของตัวบ้านตัวร้านด้วย มันมีจุดรั่วของการเงินนะฉะนั้นต้องไปดูว่าตำแหน่งของตัวบ้านเนี่ยมีตำแหน่งไหนที่เป็นรอยแตกรอยรั่วรอยร้าว หรือว่าคนไหนที่แบบ มีของแตกๆร้าวๆอยู่ในบ้านน่ะให้เอาไปทิ้ง ของที่ไม่ได้ใช้แล้วก็นำไปบริจาค อันนี้เป็นการแก้เคล็ดอย่างหนึ่งนะ เพราะถ้าเกิดว่าสมมุติเรานำของในบ้านที่มันเราไม่ได้ใช้แล้ว เรานำไปบริจาคไปช่วยเหลือคนเนี่ย อันนี้ถือว่าดีเลยนะ พลิกสถานการณ์เลย ก็กลายเป็นว่าเราจะนะคะได้รับนะคะในเรื่องของกุศล แล้วก็อาจจะได้รับในเรื่องของนะคะการช่วยเหลือกลับเข้ามาด้วยนะคะ แล้วคนที่อยู่ณบ้านหลังนี้นะคะอาจจะต้องระมัดระวังปัญหาความไม่เข้าใจกันนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินหรือค่าใช้จ่ายเนี่ยนะคะ หรือปัญหาด้านความรักเนี่ยอาจจะเข้ามากระทบกระทั่งในเรื่องของความสัมพันธ์ของคนในบ้านได้นะ และตำแหน่งของญาติพี่น้องถือว่าญาติพี่น้องนะอาจจะยังเข้ามาให้การช่วยเหลืออยู่ แต่ว่านะก็จะอาจเป็นเรื่องของการช่วยเหลือที่ยังไม่ได้เต็ม 100% นะหรืออาจจะมีเรื่องของปัญหาการเงินเหมือนกันนะคะ ซึ่งอาจจะเข้ามาบ้างนะฉะนั้นนะอาจจะต้องไปปรับในเรื่องของความสัมพันธ์กัน โดยเฉพาะคนที่เกิดปีขาล ถ้ามีความคิดจะไปขอหยิบยืมเงินญาติพี่น้องเนี่ยนะถามว่ายืมได้มันก็ยังยืมได้แหละนะคะ แต่อาจจะได้แบบได้ช่วงสั้นๆ หรือได้ไม่เต็มจำนวน หรือว่าญาติพี่น้องอาจจะมาขอหยิบยืมเงินคนที่เกิดปีขาลก็ได้ มันก็เลยเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีความรู้สึกว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินซะส่วนใหญ่แหละ อันนี้ก็ให้ไปทำความเข้าใจกัน ถือว่าเป็นการช่วยเหลือกัน แล้วก็ไม่ควรให้ยืมปากเปล่าก็ได้ เราก็ทำสัญญาค้ำประกันกันอย่างชัดเจนด้วย จะได้ไม่มีเรื่องของปัญหาตามมา คือบางคนนี่ญาติมายืม ไม่กล้าทำสัญญานะ กลัวญาติโกรธนะ แต่ก็ยืมไปแล้วก็ไม่ค่อยคืนเท่าไหร่อ่ะคราวนี้มันเป็นเรื่องของปัญหาตรงส่วนนี้เราก็ต้องแบบทำให้ถูกต้องเลย มายืนปุ๊บก็ต้องมีรายละเอียด มีข้อตกลงให้เซ็นรับรองนะ หรือมีทรัพย์สินมาค้ำประกันนะ มันจะได้ไม่มีปัญหาตามมานะคะ และตำแหน่งของบริวารก็ยังได้บริวารที่ดีนะ บริวารที่ค่อนข้างบริการเก่งนะ เข้ามาช่วยเหลือธุรกิจการงาน และตำแหน่งของลูกหรือหลานนะ ก็น่าที่จะนำในเรื่องของความสุขมาให้นะคะ และตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานเดือนนี้ถือว่าดีนะคะ แล้วก็ตำแหน่งของการช่วยเหลือก็ยังมีคนเข้ามาการช่วยเหลือนะ อาจจะเป็นคนที่อายุเท่ากันก็ได้ หรืออายุน้อยกว่า หรือคนผิวขาวนะคะ เข้ามาให้การช่วยเหลือกันนะคะ ก็มองว่าคนที่เกิดปีขาลกังวลใจเรื่องเงิน นะไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็บอกว่าต้องระวังอะนะในเรื่องของการใช้จ่ายหรือว่าเอกสารด้านการเงินต่างๆ หรือการค้ำประกันเนี่ยอยากให้คนที่เกิดปีขาลเนี่ยให้รอบคอบนิดนึง และไอ้ปัญหาการเงินหรือว่าในเรื่องของปัญหาติดขัดที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่าเราไปบนเอาไว้แล้ว เราไม่กลับไปแก้ไงฉะนั้นถ้าเราบนแล้วแล้วเราได้ขอให้กลับไปแก้นะ ปัญหาการเงินติดๆขัดๆเนี่ยนะคะ จะส่งผลดีมากยิ่งขึ้น รวมถึงนะ เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่ดวงเราไม่ค่อยดีด้วย อาจจะต้องทำการแก้เคล็ดโดยการเสียเงินนะกับการทำบุญนะคะ จะทำให้เรื่องของปัญหาการเงินจะได้ไม่แย่นะคะ การทำงานของคนที่เกิดปีขาลนะคะ ก็มองว่านะยังไงเดือนนี้ก็ยังเป็นเดือนที่เกิดโอกาสนะให้ความสำคัญกับไพ่ใบแรก ก็เป็นคนเก่งอยู่ละ เป็นคนที่รักความยุติธรรม และอิทธิพลของไพ่การทำงานก็ขึ้นถึงไพ่6ไม้เลย นี่คือคนที่มีผลงานนะ ฉะนั้นอยู่ว่างานยังไงก็ยังสวยอยู่นะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานข้าราชการ คนที่เป็นแพทย์เป็นพยาบาลทำงานด้านกฎหมายนะ อันนี้ถือว่าถูกโฉลกหรือคนทำงานเป็นสถาปนิกด้วยนะคะ ฉะนั้นถือว่าถ้าทำอาชีพส่วนนี้มองว่ายังไงก็เป็นเรื่องของงานนะคะ ที่ยังเกิดประโยชน์อยู่นะคะ แต่ว่าอิทธิพลของไพ่มรณะเนี่ยยังเข้ามาอยู่ในช่วงปลายเดือนอยู่นะ ซึ่งนะคะ คนที่เกิดปีขาลเนี่ยอาจจะต้องระวังนะในเรื่องของการทำงานหรือปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนด้วย เพราะก็เป็นไพ่ของการปรับระบบการเปลี่ยนแปลงการยกย้ายอะนะซึ่งอาจจะเข้ามาอยู่ในช่วงปลายเดือนนะฉะนั้นอาจจะต้องแบบใจเย็นๆนะคะ แล้วก็ทำงานหรือแก้ไขปัญหาไป หรือต้องรอบคอบในช่วงปลายเดือนนิดนึง คนที่ไม่ได้ทำอาชีพด้านนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นเดือนที่ถูกเรียกไปกดดันน่ะหรือถูกเรียกไปตรวจสอบ แล้วก็มีดวงจะยกย้ายด้วยนะคะฉะนั้นอาจจะต้องแบบรอบคอบกับเรื่องของการทำงานนิดนึง แต่มองว่าถ้าสามารถผ่านในเรื่องของปัญหาไปได้ ก็ยังเป็นการทำงานนะที่น่าจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ โดยเฉพาะอิทธิพลของไพ่แบบการผ่านโปรโมทนะ การ ถูกบรรจุนะคะ หรือว่าในเรื่องของการสอบคัดเลือกต่างๆ นี่ก็ยังขึ้นมาอยู่นะ รวมถึงนะคะ ในเรื่องของการยื่นนะใบขออนุญาตนะในเรื่องของการแบบทำงานประกอบวิชาชีพนะคะ หรือการเดินเรื่องเอกสารอะไรเนี่ยนะคะ ก็มองว่านะคะยังผ่านหรือยังส่งผลในด้านดีนะ เพียงแต่ว่าเราก็ไประวังนะคะในเรื่องของปัญหาในช่วงปลายเดือนนะคะ ก็จะทำให้เรื่องของปัญหาหรือว่าในเรื่องของอุปสรรคต่างๆ จะไม่มาก อย่าไปกลัวกับอุปสรรคนะ บางคนนี่แบบไพ่มรณะนี่กลัวมากเลยกลัวการเปลี่ยนแปลงกลัวการยกย้ายกลัวปัญหานะคะ แต่ว่าเดือนนี้คนที่เกิดปีขาลนี่ค่อนข้างแบบ เป็นคนแบบแข็งแรงอะกับเรื่องของอารมณ์เรื่องของความรู้สึกด้วย ฉะนั้นก็เป็นเดือนไม่กลัวปัญหานะก็เป็นเดือนที่แบบพุ่งชนเลย มีปัญหาก็แก้ไปนะคะ ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนี่ต้องมองว่าเดือนนี้แบบค่อนข้างหมุนจ่ายเยอะนะ เพราะว่าอิทธิพลของไพ่นะคะ6เหรียญไพ่5เหรียญนี่เข้ามานะ ก็เป็นเรื่องของการเงินที่ต้องรอบคอบแล้วกันนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่เราต้องฟื้นฟูด้านการเงิน แล้วอย่างที่พูดไปเนี่ยไพ่มรณะเนี่ยเป็นไพ่เสียหายนะคะ ก็มีปัญหาการเงินหรือค่าใช้จ่ายอยู่แล้วนะคะ ซึ่งนะคะก็อาจจะต้องระวังนิดนึง ถึงแม้ว่าการทำงานจะดี แต่ว่าการเงินอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ หรือกฎหมายเรื่องคดีความนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของการเงินที่เราอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะ ฉะนั้นนะคะเรื่องของการเงินยังต้องรอบคอบนิดนึง แล้วก็เรื่องของการค้ำประกันอยากให้หลีกเลี่ยงนะคะ จะทำให้เรื่องของการเงินนะคะไม่แย่อะไรนะคะ คือเดือนนี้น่ะยังเป็นเดือนที่ส่งผลดีกับเรื่องของการเงินอยู่ เพียงแต่ว่าช่วงปลายเดือนไปเนี่ยต้องระวัง เพราะถ้าเกิดมีปัญหาการเงินช่วงปลายเดือนปุ๊บ มันจะยาวไปถึงกันยาตุลาคมไง ฉะนั้นก็ให้ไปรอบคอบเรื่องของการใช้จ่ายในช่วงปลายเดือนแล้วกันนะคะ ไม่งั้นน่ะมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะ โดยเฉพาะเรื่องกฎหมายเรื่องคดีความ อย่าให้เกิดขึ้น ให้หลีกเลี่ยง ถามว่ามันมีโอกาสที่จะมีข่าวดีนะคะเกิดขึ้นนะคะแต่ว่านะมันมีเห็นการเงินมันไม่สวยอ่ะและไพ่มรณะนี่มันเป็นเรื่องของการชดใช้ชดเชยไงนะฉะนั้นถ้าคนไหนไม่มีปัญหาด้านนี้อย่าให้มีนะคะหรือคนไหนที่มีแล้วถามว่าจะมีข่าวดีไหมก็มีแต่ว่าเป็นข่าวดีที่เราต้องมีเรื่องของการแบบชดเชยออกไปนะคะหรือมีค่าใช้จ่ายนะคะฉะนั้นเรื่องของการเงินการทองก็ให้ไประวังในช่วงปลายเดือนแล้วกันถ้าปลายเดือนไม่มีปัญหาอะไรถือว่าผ่านนะแต่ถ้ามีปัญหาค่าใช้จ่ายในช่วงปลายเดือนเนี่ยมันจะส่งผลยาวไปจนถึงช่วงกันยาตุลาคมเลยนะคะอันนี้ให้ไปรอบคอบแล้วกัน ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะก็มีดวงที่จะพบรักนะต่างวัยพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะหรือคนที่มีลูกติดนะอาจจะเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรัก อาจจะพบรักกับคนที่ประกอบอาชีพนะงานข้าราชการนะคนที่ทำงานด้านกฎหมายเป็นแพทย์เป็นพยาบาลอาจจะเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักมองว่าคนโสดนะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาเริ่มต้นในช่วงนี้นะคะแต่เป็นความรักที่ยังต้องแบบคบกันนานๆนะยังไงก็ต้องให้พ้นน่ะในช่วงปลายปีถ้าสามารถคบกันพ้นในช่วงสิ้นปี66เนี่ย จะสามารถคบกันได้ยาวนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะมีข่าวดีเกิดขึ้นด้วยแต่ถ้าไม่พ้นพฤศจิธันวาเนี่ยนะก็ยังเห็นอิทธิพลของไพ่แบบการเลิกลานะหรือการสิ้นสุดความสัมพันธ์อยู่ฉะนั้นคนโสดเนี่ยอาจจะแบบใจเย็นนิดนึงนะคะแล้วก็ค่อยๆพัฒนากันไปก่อนปีนี้ก็อดทนนิดนึงนะเดี๋ยว ปีหน้าในเรื่องของความรักก็จะชัดเจนมากขึ้นส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะก็เป็นความรักที่เกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องแบบ ธุรกิจการเงินการทองอ่ะหรือว่ายัง ช่วยเหลือกันในเรื่องของการดูแลลูกอยู่นะคะฉันก็ถือว่านะยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังช่วยเหลือกันนะแล้วก็เดือนนี้ยังมีไพ่ที่แบบยังพูดคุยกันได้เจรจากันได้เรื่องลูกนะคะแต่ว่าอิทธิพลของไพ่การหย่าร้างนี่มันยังขึ้นมาอยู่ฉะนั้นคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ต้องระวังปัญหาชีวิตรักชีวิตคู่นิดนึงโดยเฉพาะช่วงปลายเดือนเนี่ยให้รอบคอบแล้วกันนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะก็ต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่าไพ่มรณะนี่คือไพ่อาการเจ็บป่วยอุบัติเหตุเรื่องของการผ่าตัดเป็นไพ่เคราะห์ด้วยนะฉะนั้นเดือนนี้อาจจะต้องดูแลตัวเองให้มากหน่อยนะคะแล้วก็อาจจะต้องหาเวลาไปตรวจสุขภาพแล้วก็หาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์การบริจาคผ้าห่อศพโลงศพนะคะอันนี้จะส่งผลในด้านดีมากยิ่งขึ้นนะคะบางคนนี่ก็มีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคเครียดโรคซึมเศร้านะคะแล้วก็ระบบทางเดินหายใจสมองและปลายประสาทคืออาจจะมีเรื่องของการปวดศีรษะเกิดขึ้นก็ได้ รวมถึงนะคะไขมันในเลือดน้ำหนักตัวทรวงอกช่องท้องกระเพาะอาหารนะคะถุงน้ำดีท่อน้ำดีนะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของตาอักเสบหรือการทำงานของไตด้วยนะคะแต่ ตรงการทำงานของไตเนี่ยเหมือนกับว่ามีการดูแลหรือการรักษามาก่อนละอันนี้มองว่ายังไม่แย่อะไรนะคะแล้วก็การทำงานของตับหรือฮอร์โมนนี่ไม่ค่อยดีรวมถึงสิ่งที่เป็นปัญหาจริงๆในช่วงนี้ก็คือโครงสร้างกระดูก อาจจะมีเรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะปวดแขนปวดขาปวดหัวเข่าปวดเหงือกปวดฟันแล้วก็อาจจะมีอุบัติเหตุนะคะทำให้เรื่องนะของโครงสร้างกระดูกนะคะไม่ค่อยดีนะฉะนั้นคนที่เกิดปีขาเนี่ยอาจจะต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองถามว่าเดือนนี้มีเคราะห์แหละนะก็ไปทำบุญสะเดาะเคราะห์อย่างที่พูดไปนะคะก็ให้ระมัดระวังในช่วงปลายเดือนแล้วกันโดยเฉพาะช่วง15วันสุดท้าย ของเดือนกรกฎาคมก็ ช่วงครึ่งเดือนหลังเลยนะ13วัน13ถึง15นี่ให้ระวังแล้วกันโดยเฉพาะวันเสาร์เนี่ย จะเดินทางไปไหนต้องรอบคอบหรือวางแผนให้ดีนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่า คนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไรนะคนที่เกิดในช่วงวันอาทิตย์นี้นะคะถือว่ายังไงก็ส่งผลดีเพราะเป็นคนเก่งเป็นคนขยัน มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นจะสามารถแก้ไขได้เร็วนะคะฉะนั้นถือว่าเกิดโอกาสที่ดีแน่นอนกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจแต่สิ่งที่อยากจะเตือนก็คือเวลาทำอะไรเร็วๆเนี่ยเรื่องของรายละเอียดด้านการทำงานเนี่ยจะตกหล่นอันนี้ให้รอบคอบมันจะไปกระทบกับปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความหรือข้อตกลงต่างๆฉะนั้นถือว่าเป็นคนเก่งละเป็นคนทำงานเร็วละแล้วก็ละเอียดกับเรื่องของ ข้อตกลงนะคะหรือว่าในเรื่องของเอกสารต่างๆที่เข้ามาด้วยตรวจสอบนะคะให้รอบคอบแล้วกันส่วนเรื่องของการเงินนะมองว่ารายได้ยังเข้ามาอยู่นะคะส่วนเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะแต่เพิ่งเริ่มต้นอาจจะเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยนะคะความรักก็ยังให้รับอย่างเท่าเทียมนะคะแต่ต้องปรับกันเพราะบางคู่เนี่ยบางทีแบบ มีเหตุผลทั้งสองคนนะบางคนก็มีเหตุผลเยอะนะคะแล้วก็บางคนนี่ก็ค่อนข้างที่แบบหาเรื่องบ่อยอะนะฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์นี่ต้องไปปรับกันให้มากหน่อยต้องให้ได้รับอย่างเท่าเทียมถ้าปรับกันได้ก็อยู่กันต่อนะคะถ้าปรับกันไม่ได้มันก็จะกลายเป็นไพ่ของการแยกกันอยู่หรือการหย่าร้างอะนะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เหมือนกับว่าอาจจะแบบ มานั่งดูความสัมพันธ์แหละนะว่าจะอยู่กันต่อดีหรือจะไปดีอะไรประมาณนี้นะคะแต่ถ้าเกิดยังรักกันอยู่นะก็ควรที่จะให้โอกาสกันนะคะทำไมถึงเป็นคู่ที่ค่อนข้างแบบ ปะทะชนกันคนหนึ่งเนี่ยจะมีเหตุผลเยอะส่วนอีกคนหนึ่งจะไม่ค่อยมีเหตุผลหรอกแล้วก็จะพยายาม ให้อีกฝ่ายนึงเนี่ยหาเหตุผลมาค้านตลอดเวลาด้วยนะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องของความรักเนี่ยบางที มันไม่ได้มีเหตุผลมากในเรื่องของความรักแต่เรื่องของความหวานเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยนะคะมันจะต้องมีนะคะฉะนั้นจะต้องไปปรับกันแล้วก็เติมกันให้เยอะๆหน่อยนะคะบางคนก็อยู่ในช่วงที่กำลังเดินเรื่องเอกสารด้วยหรือว่าอาจจะมีเรื่องให้ต้องจัดการโดยเฉพาะเรื่องกฎหมายเรื่องคดีความนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์นี่ถือว่าส่งผลในด้านดีกับเรื่องของการทำงานถึงแม้ว่าอาจจะมีเรื่องของปัญหาให้เราต้องแก้ไขบ้างนะแต่ถือว่ายังไงก็เกิดโอกาสนะส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้มาจากงานแต่ว่าอยากจะเตือนก็คือเอกสารด้านการเงินต้องตรวจสอบก่อนเซ็นทุกรอบ ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดนะ มีคนเข้ามาคุยในเรื่องของความรัก แต่เป็นความรักที่ยังไม่เปิดเผยนะ แต่มีคนแอบรักแล้วนะ แอบชอบแล้วนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ความรักอาจจะต้องไปปรับกันนิดนึงนะ แต่ถือว่ายังเป็นคู่กันนะ ฉะนั้นอาจจะต้องแบบพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ให้มากๆหน่อย คนที่เกิดในช่วงวันอังคารนะคะ ถ้าทำงานด้านการเงินบัญชีสินเชื่อ อันนี้มองว่าถูกโฉลก แต่ถ้าไม่ได้ทำธุรกิจด้านนี้นะคะ การทำงานก็ยังต้องระวังนะ จะถูกปัดแข้งปัดขานะ หรือผู้ใหญ่อาจจะแบบไม่ได้ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่นะคะ หรือเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่ค่อนข้างเบื่อๆกับเรื่องของการทำงานด้วย ใครก็มาให้ช่วยงานหมดน่ะ มันก็เลยเบื่อเหนื่อยนะ ฉะนั้นต้องแบบใจเย็นนิดนึง กระตุ้นกับเรื่องงานนิดนึง ถ้ามีปัญหาอะไรก็ให้เข้าไปหาคุณผู้ใหญ่อะนะ ผู้ใหญ่จะแบบให้การช่วยเหลือนะ ส่วนเรื่องของการเงินยังเป็นเดือนที่หมุนจ่ายเยอะเข้าขวาและออกซ้ายนะ ฉะนั้นยังต้องควบคุมการเงินนิดนึง ส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนี้ถึงจะมีคนเข้ามาพูดคุยในเรื่องของความรักแต่พัฒนายาก ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยความรักต้องระวังอ่ะ อาจจะมีคนเข้ามาแทรกกลางในเรื่องของความรัก หรือเข้ามาพูดทำให้เกิดปัญหาชีวิตครอบครัวนะ แล้วปัญหาด้านการเงินต่างๆ อาจจะเข้ามากระทบกันได้ ฉะนั้นจะต้องไปปรับกันให้มากๆหน่อยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนะคะ ในเรื่องของการทำงานอาจจะยังไม่ได้เป็นเดือนที่เคลื่อนไหวอะไรมาก แต่เป็นเดือนที่เราต้องแบบ เตรียมเอกสาร หรือต้องรอบคอบกับเรื่องของเอกสารที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานนิดนึง คือบางทีคนที่เกิดวันพุธเนี่ยกำลังจะเรียนจบด้วยนะ ก็เป็นช่วงที่เราต้องแบบเตรียมเอกสารต่างๆด้วยนะคะ ที่อาจจะเกิดขึ้นนะ ส่วนคนที่แบบทำงานอยู่นะ ก็เป็นเดือนที่แบบเราจะต้องฝึกฝนอบรมงาน หรือต้องเรียนรู้งานให้มากๆ แล้วก็ต้องรอบคอบนะคะ กับเรื่องของเอกสารที่เข้ามาด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะ อาจจะเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายนะ แต่ถือว่าดวงจะมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือด้านการเงินนะคะ การเงินอาจจะไม่ได้หวือหวานะคนวันพุธ แล้วก็ยังต้องระมัดระวังเรื่องของการค้ำประกันด้วย คือบางคนเป็นหนี้อยู่นะ เป็นหนี้ทุนนะคะ อาจจะต้องแบบใช้จ่ายในเรื่องของส่วนที่เป็นหนี้ด้วย แต่ถือว่ามันก็ยังไม่ได้แย่อะไรนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดยังไม่เด่น ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ความรักต้องไปปรับกัน ฉะนั้นคนที่เกิดวันพุธนี้อยากจะเตือนเรื่องของการค้ำประกันนะคะ ให้หลีกเลี่ยง คนที่เกิดในช่วงวันพฤหัสบดีนี้เด่นเรื่องงาน มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเลย แล้วก็อาจจะได้บริวารเก่งๆนะ เข้ามาช่วยเหลืองานด้วย ส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีมีสภาพคล่องนะ อาจจะมีโชคในเรื่องของการเงินหรือคุณสุภาพสตรี อาจจะเข้ามาอุปถัมภ์ด้านการเงินนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนี่สำหรับคนโสดพบรักต่างวัยนะ แต่ก็เป็นเดือนที่เพิ่งเริ่มต้นนะ มีโอกาสจะพัฒนา ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังถือว่าเป็นความรักที่ดีนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์ถ้าทำธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินสินเชื่อ อันนี้มองว่าถูกโฉลกนะ แต่ถ้าไม่ได้ทำธุรกิจด้านนี้อาจจะเป็นเดือนที่ต้องใส่ใจกับเรื่องของการทำงานนิดนึง ก็คือบางทีอะเรื่องของการทำงานมันทำงานแค่2คนไม่ได้ละ มันต้องหาหุ้นส่วนหรือหาคนมาเพิ่มด้วย เพราะว่าในเรื่องของการทำงาน 2-3 คนเนี่ยมันเข้ามา นะคะ หรือเรื่องของการโฆษณาเรื่องของการประชาสัมพันธ์นี่ต้องเกิดขึ้นกับเรื่องงานด้วยนะ อาจจะต้องเน้นเรื่องของการประสานงานนะกับคนหลายๆกลุ่มนะ จะทำให้เรื่องของการทำงานยังไงก็เกิดโอกาส ฉะนั้นมองว่างานยังเกิดโอกาสนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยเป็นเดือนที่ต้องฟื้นฟูด้านการเงินนะ เพราะอาจจะเป็นเดือนที่ค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องของการเงินด้วย แล้วก็ไม่ควรค้ำประกัน ไม่ควรเคลื่อนไหวการเงินมากนะคะ บางคนก็มีค่าใช้จ่ายกับเรื่องของการโฆษณานั่นแหละ ฉะนั้นเราก็ต้องแบบ วางแผนนะกับเรื่องของการใช้จ่ายให้ดีอย่าให้บานปลาย ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยคนโสดนี้มีคนเข้ามาคุยนะ แต่เป็นความรักที่ยังไม่เด่นนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ก็เป็นความรักที่ต้องไปปรับกัน โดยเฉพาะปัญหาด้านการเงินนี่แหละ อาจจะเข้ามากระทบความสัมพันธ์ได้ง่ายนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันเสาร์นะ ยังมีช่วงของไพ่เสียหายนะ เข้ามาทับวันเกิดของตัวเองนะ อันนี้ต้องระวังนะ กับเรื่องของการใช้ชีวิตนิดหนึ่งนะคะแล้วก็อาจจะมีปัญหาให้เราต้องแก้ไขมาก เป็นเดือนที่จะมีการเปลี่ยนแปลง มีเรื่องของการยกย้ายเกิดขึ้น หรือมีปัญหาให้เราต้องระวังอย่างมากๆเลยนะ ถือว่าเป็นวันที่ตกเคราะห์นะ อาจจะต้องหาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์ แล้วก็ยืนอยู่บนความไม่ประมาทนะคะ การทำงานเนี่ยอาจจะมีการโยกย้ายหรือถูกสั่งย้าย หรือถูกบีบถูกกดดันหรือถูกตรวจสอบนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินก็ค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะ ถูกปรับนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความด้วยนะ หรือเรื่องของการเงินที่ต้องแบบไปจ่ายเขาไปชดใช้ไปชดเชยอะไรประมาณนี้นะคะ ฉะนั้นเรื่องของการเงินการทองนี่ยังต้องรอบคอบนะ ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดก็ไม่เด่นเลย ส่วนคนที่มีคู่สามีภรรยานี่เป็นเรื่องของการหย่าร้างนะ หรือปัญหาความรักค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ฉะนั้นต้องระวังนะ ก็คนวันเสาร์เป็นคนอารมณ์ร้อนด้วย เดือนนี้จะควบคุมเรื่องของโทสะไม่ได้เลย ปะทะชนเลย ฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ให้มากที่สุดนะคะ สุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุเรื่องของการผ่าตัดนี่อาจจะเกิดขึ้นด้วย คือลักษณะของ ไพ่ที่ปรากฏเนี่ย ไม่ใช่เป็นคนนำความเดือดร้อนมาให้คนที่เกิดวันเสาร์นะ คนที่เกิดวันเสาร์นี้ไปหาเรื่องเดือดร้อนใส่ตัวเอง เห็นไหม อันนี้ต้องระวังด้วย อย่าไปยุ่งกับปัญหาของคนอื่นเขานะคะ แล้วก็ต้องหลีกเลี่ยงในเรื่องของความเสี่ยงต่างๆ ที่มีโอกาสจะเข้ามาด้วยนะคะ แต่คนที่เกิดวันเสาร์เนี่ย ถ้าทำงานข้าราชการทหารตำรวจ เป็นแพทย์ เป็นพยาบาล อาจทำงานด้านกฎหมายด้านคดีความ หรือแม้แต่คนที่ขายประกันภัยต่างๆนะคะ แล้วก็ขายแก๊ส ขายน้ำมัน ขายสารเคมี เป็นครูบาอาจารย์นะ หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเชื่อต่างๆนะ หรือบางคนนี่ เป็นเซลล์ก็ได้นะ อันนี้มองว่าธุรกิจการงานยังเกี่ยวข้องนะ แต่มันก็จะเป็นเดือนที่เหมือนกับงานหนักงานเหนื่อยงานยากนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการแบบถูกสั่งยกย้ายหรือแบบถูกเสนอชื่อถูกตรวจสอบแหละ ถูกกดดันนะเข้ามานะ ฉะนั้นในเรื่องของการทำงานต่างๆนี่นะยังต้องระวังอยู่นะคะ ก็อย่าไปสร้างศัตรูนะคะ แล้วก็ต้องใจเย็นๆในช่วงเดือนนี้ให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็เดือนนี้ถ้ามีการยกย้ายถิ่นฐานนะ แล้วก็มีเรื่องของการทำประกันสุขภาพประกันชีวิต อันนี้มองว่ามันจะแบบไปทอนทำให้ปัญหาลดลงบ้างนะ แต่ยังไงก็ต้องระมัดระวังค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะสำหรับนะคนที่เกิดปีขาลขึ้นต้นด้วยไพ่แบบความยุติธรรมไพ่ดวงดาวความสำเร็จต่างๆดีมากๆ แต่ก็โคจรไปสู่ตำแหน่งของไพ่มรณะก็หมายความว่าเดือนนี้ยังไงก็มีคนแบบ คิดไม่ดีอ่ะเป็นศัตรูอ่ะนะคะ คืออาจจะเป็นคนที่เกิดปีขาลจะเป็นคนที่โดดเด่นมากๆในช่วงนี้ ถูกเสนอชื่อมีผลงานโดดเด่นนะทำให้แบบคนอื่นรู้สึกไม่ชอบที่หน้าเขาได้ แล้วก็อาจจะหาข้อบกพร่องอะไรหรือเข้ามาสร้างปัญหาให้ในช่วงปลายเดือนนะคะ ฉันก็ไประมัดระวังตรงส่วนนั้นละกัน แล้วก็รายละเอียดต่างๆ หรือเรื่องกฎหมายเรื่องคดีความเราก็รอบคอบนิดนึงนะก็จะทำให้นะเกิดโอกาสกับคนที่เกิดปีขาลแน่นอน วันที่เป็นวันที่ดีนะ วันที่เป็นวันมงคล ที่สามารถนำไปประกอบกิจการงานได้และเกิดความสำเร็จ ก็คือวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันพฤหัสบดี ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็คือนะคะ วันพุธ วันศุกร์ วันเสาร์ แล้วก็วันอังคารค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไรนะคะ ไพ่แสงสุขนะก็ยังบอกว่าการทำงานยังต้องระวังนะ อาจจะมีปัญหา หรือมีคนนำความเดือดร้อนมาให้ อาจจะแบบถูกทรยศหักหลังด้วย ถูกใส่ร้ายป้ายสีนะ หรือคุณสุภาพสตรีนี่แหละ อาจจะเข้ามานะทำให้เราแบบมีความด่างพร้อยกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะคะ แล้วก็เรื่องลูกเรื่องบริวารเนี่ยเขายังเตือนอยู่ให้ระวัง ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะไพ่แสงสุขบอกว่าเนี่ยให้ระวังจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น หรือการเงินยังต้องรอบคอบนิดนึง อาจจะเป็นเดือนที่มีการต่อเติมซ่อมแซมนะหรือมีปัญหาการเงินให้ต้องจัดการ แต่ถือว่าปัญหาที่เข้ามาในเรื่องของการเงินนะยังจัดการไปได้หรือยังมีผู้ใหญ่นะคะ ให้การช่วยเหลืออยู่ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยนะคะไพ่แสงสุขบอกคนโสดนะพบคนที่เป็นคู่กันนะแต่พัฒนาความรักยากนะคะ เหมือนกับว่าความรักเนี่ยมันไป ยากอะหรือว่า อาจจะเจอกันเมื่อสายเกินไป หรือเจอกันช้าเกินไปอะไรประมาณนี้นะคะ หรือไปรักคนที่มีเจ้าของนะนี่ต้องระวัง ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ความรักไม่ดีเหมือนเดิม นะความสัมพันธ์ไม่ดีเหมือนเดิมนี่ให้ไปปรับนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพร่างกายนะก็เป็น เดือนที่อาจจะต้องไปตรวจสุขภาพเพราะไพ่การตรวจสุขภาพขึ้นละอาจจะต้องไปตรวจสุขภาพไปดูแลตัวเองเบาหวานความดันโรคประจำตัวนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของลำคอด้วยนะคะซึ่งอาจจะเข้ามานะฉันอาจจะต้องดูแลสุขภาพของตัวเองให้มากๆหน่อยในช่วงนี้นะคะหรือไปตรวจสุขภาพแหละนะจะได้มีการดูแลรักษาอย่างถูกต้องถูกวิธีนะคะก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ